คลิปนี้นะครับจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ 9 คำทำนาย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหลังยุคโควิด -19 นะครับผมเคยเล่าให้ฟังหลายคลิปแล้วเนาะว่าตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนยุคจากฮวงจุ้ยโลกยุค 8 มาเป็นยุค 9 นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเนาะซึ่งมีการคาดการณ์และวิเคราะห์ว่าเทรนด์เหล่านี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังโควิด -19 ไปมีทั้งหมด 9 ข้อนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ ผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งศิลปกรรมแล้วก็ความเชื่อนะครับ คำทำนาย 9 ข้อที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นคำทำนายของฮวงจุ้ยโลกเนาะว่ามี คาดการณ์ยังไงแล้วก็มีการวิเคราะห์ยังไงนะครับมาดูข้อแรกกันเลยเนาะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า ยุค 8 เนี่ยนะครับเป็นยุคของจีนเกาหลีญี่ปุ่นใช่ปะนะก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับจากประเทศที่ยากจนมาสู่ประเทศที่เจริญจีนมีการพัฒนาอุตสาหกรรมญี่ปุ่นมีการพัฒนาอุตสาหกรรม เปิดประเทศอะไรเงี้ยเกาหลีมี cosmetic ศัลยกรรมเข้ามานะครับทำให้ช่วง 20 ปีที่ผ่านมา จีนเกาหลีญี่ปุ่นโซนเนี้ยโซนของเราบ้านเราเนี่ย เจริญมากนะครับแล้วพอยุค 9 เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นยุคของดิจิตอลนะครับยุคของดิจิตอลทางยุโรปเองหรือทางรัสเซียอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่มีสงครามก็จริงอะแต่ในภายภาคหน้ามันจะเจริญมาก แต่กลับกันทางอเมริกาจะ down ลงนะครับทางจะ down ลงทางยุโรปหรือ ทางรัสเซียเนี่ยมันก็อาจจะมีเกณฑ์การจับมือจากจีนเพราะว่าตอนนี้จีนก็ต่อเส้นทาง One Belt One Road ไปแล้วไปถึงทางยุโรปทางนู้นนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ว่าทางยุโรปจะเจริญมากๆนะครับอันนี้คือคำทำนายข้อแรกนะครับ ข้อที่2นะครับ มันจะเป็นเทรนด์ของสปอร์ตนะครับเทรนด์ของคนเนี่ย ชอบมีตัวตนไม่ชอบอยู่ในกรอบ มันจะเป็นเทรนด์ของคนเขาเรียกว่าคนไม่อยาก คนรักในการโชว์สรีระ รักในความเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่ารักในการโชว์รูปร่างนะครับสมัยก่อนเราอาจจะคิดว่า คนที่ร่ำรวยก็คือคนที่มีเงินเยอะๆมีรถเบนซ์หรูๆกระเป๋าอะไรเงี้ย แต่พอมาเป็นยุคเนี่ยยุค 9 หลังปี 6 ไป มันเป็นเทรนด์ที่คนจะโชว์ร่างกายคนจะโชว์ไลฟ์สไตล์ความร่ำรวยคือการโชว์ร่างกายโชว์ไลฟ์สไตล์มากกว่าการโชว์เงินทอง มันจะเป็นเทรนด์อย่างนั้นแทนนะครับมันเหมือนมีร่างกายเป็นทองคำร่างกายเนี่ยคือมูลค่าคือ value ที่แท้จริง ฉะนั้นเราสังเกตว่าคนสมัยเนี้ย ชอบโชว์ IG โชว์ ความฟิตของตัวเองโชว์ฟิตเนสมากกว่าโชว์เงินโชว์ทอง มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นเชิงสปอร์ต ในยุคที่8เป็นการโชว์ความมั่งคั่งทางทรัพย์สิน แต่ยุค9ไม่ใช่เป็นโชว์ความมั่งคั่งทางร่างกายโชว์มั่งคั่งการโชว์ไลฟ์สไตล์มากกว่านะครับข้อที่3นะครับก็คนยุคใหม่เนาะเด็กยุคใหม่นะครับหรือคนที่กำลังทำงานตรงนี้ ก็เริ่มจะไม่อยากทำงานประจำ นะครับเริ่มจะมีทางเลือกมากขึ้นเพราะว่าด้วยช่วงโควิดอ่ะมันทำให้หลายๆที่เนี่ยเริ่มถูก disrupt เริ่ม ปลดพนักงานออกเริ่มต้องอยู่บ้านพออยู่บ้านปุ๊บก็หาอะไรทำเริ่มทำงานแบบ side hustle หรือทำงานที่เป็นรูปแบบของ Digital Product มากขึ้นหรือ Multi Income Skill อาชีพคู่ขนานหลายๆอาชีพมากขึ้น คนมันเริ่มมีช่องทางการทำมากินมากขึ้นฉะนั้น ทางเลือกสุดท้ายก็คืองานประจำเนี่ยมันจะเริ่มทำงานน้อยลงแม้แต่คนที่อยู่ในองค์กรเองคนที่อยู่ในบริษัทหรือคนที่อยู่ในหน่วยราชการเนี่ยมันก็จะเริ่มเบื่อเริ่ม เบื่อกับระบบมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคนมันเป็นเทรนด์โลกนะมันเป็นเทรนด์ที่คนอยากจะไป ใช้ชีวิตอยากจะเป็นนายตัวเองอยากจะมีอิสระเพราะว่าเห็นช่องทางทางออนไลน์มากขึ้น ผมบอกไปแล้วว่าโลกมันกำลังวิ่งเข้าสู่ออนไลน์นะครับใครไม่ปรับตัวเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์หรือไม่หาอาชีพเสริม หรือว่าไม่หาอาชีพที่2 3 4อะไรเงี้ยหรือไม่วางแผนเรื่องการเงินเนี่ย ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ข้อที่4 work from home work from anywhere เงี้ยมันจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลเนาะ มันเนื่องจากโควิดมันทำให้คนเกิดพฤติกรรมแบบ เคยชินกับการอยู่บ้าน เคยชินกับการอยู่บ้านแล้วมีชีวิตรอดไงเคยชินกับการสั่งของ Shopee ออนไลน์ สั่งShopee Lazada เคยชินกับการให้ Grab มาส่งหน้าบ้าน มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นการที่ทำไงให้บ้านเนี่ยอยู่บ้านได้แล้วก็ทำงานได้มันจะเป็นอย่างนั้นแทนมันจะไม่ใช่การเดินทางไปทำงานเหมือนเดิม คนที่จากข้อเมื่อกี้เนาะคนไม่อยากทำงานประจำมันได้กลายเป็นข้อ4คือคนอยากจะอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกและทำงานได้มันเป็นชีวิตที่อิสระมากกว่านะครับข้อ4ข้อ5นะครับอสังหาหรือว่าอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินอะไรเงี้ยจะมีราคาถูกลง หรือมูลค่าดาวลงเพราะว่าหลังจากที่เราสังเกตนะหลังจากที่ เกิดโควิดปุ๊บเนี่ย บ้านช่องที่ปิดยาวๆปิดนานๆหรือว่าอย่างพัทยาหรือประเทศเมืองต่างที่มันร้างเนี่ยอสังหาปิดบานเลยคำถามคือ ถ้าคนมันอยู่ได้แล้วเนี่ย มันจะกลับไปเปิดเหมือนเดิมไหมถ้ามันคนมันอยู่ด้วยออนไลน์ได้เนี่ย มันจะกลับไปเปิดเหมือนเดิมไหมคำตอบคือไม่นะครับหรือว่ามีการยืดคัดมีการปลดพนักงานออกอะไรเงี้ยมันสามารถอยู่ได้ด้วยออนไลน์ออนไลน์กลับมาแย่งที่ทำงานคนเนี่ย มันก็ไม่อยากกลับเหมือนเดิมเพราะว่าที่บ้านทำงานได้ฉันไม่อยากจะไปเปิดหน้าร้านเหมือนเดิม แต่กลับกลายว่าหน้าร้านมันจะกลายมาเป็นออนไลน์แทนมันจะเป็นอย่างนั้นแทนนะครับ แล้วก็ข้อ6อันนี้สำคัญเนาะ คนจะไม่อยากมีลูกนะครับคนจะไม่อยากมีลูก แนวโน้มของการมีลูกมันลดลงมากคนจะไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกแต่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในโลกยุคใหม่เนาะแนวโน้มของการเกิดในปีนี้นะครับปี64-65เนี่ย น้อยลงมากนะครับคนเกิดประมาณ 500,000 คนซึ่งสมัยก่อนคนเกิดเป็นล้านแต่ปีนี้น้อยลงเป็นประวัติการณ์นะครับเพราะว่าด้วย พิษเศรษฐกิจด้วยลำพังการทำงานแค่ตัวเองเนี่ยยังอาจจะไม่รอดนะครับ สร้างมีลูกมาหรือบางคนก็ยังไม่อยากแต่งงานเพราะมองว่าการแต่งงานมัน ฟุ่มเฟือยเสียค่าใช้จ่ายโดยจำเป็นนะครับมันจะเป็นเทรนด์อย่างนั้น แล้วก็แนวโน้มไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะทางญี่ปุ่นเองทางเกาหลีทางจีนเอง ก็มีแนวโน้ม ไม่อยากจะแต่งงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่อยากจะมีลูกเพราะมันก็มีหลายปัจจัยเนาะบางคนก็บอกว่า มีลูกก็ยังไม่เห็นประโยชน์ของการมีลูกบางคนบอกว่าอยากมีลูกเพราะจะได้ มีคนสืบสานวงศ์ตระกูลก็แล้วแต่เหตุผลกันนะครับแต่ในมุมมองของคนยุคใหม่ซึ่งเคร่งเครียดทำงานกันอยู่ทุกวันเนี่ยแนวโน้มมันเริ่ม ไม่อยากมีลูกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่อยากแต่งงานนะครับข้อที่7นะครับ โรงเรียน อาจจะไม่มีมหาลัยอาจจะไม่มีในอนาคต นะครับ เพราะว่าอาจจะมีเหลือแค่บางสาขาวิชาเช่นหมอ วิศวะอะไรเงี้ยหรือบางสาขาวิชาเพราะว่าตอนนี้ความรู้เราหาได้จากออนไลน์หมดแหละ จะเอาเรื่องไหนอ่ะมีสอนหมดทุกเรื่องนะครับ ล่าสุดแต่ผมดูมีสอนเวทมนต์ด้วยนะ มันมีทุกเรื่องอ่ะสอนออนไลน์หมดแล้วนะครับเราสามารถเรียนรู้ได้จากมหาลัยใน Google ได้นะครับ แล้วก็ข้อ8นะครับ Digital Anywhere ก็คือทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลใครไม่ปรับตัวตายนะใครไม่ปรับตัวตาย โลกดิจิตอลหาเงินได้ง่ายมากๆอันนี้ผม confirm และยืนยันเนาะ ว่าโลกในอนาคตเป็นโลกดิจิตอลทุกที่ทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลหมดอย่างตอนนี้มีหวยใช่ป่ะ หวยจะเป็นดิจิตอล 100% หวยที่เป็นใบมันจะหายไปละมันจะไม่มีละมันจะกลายเป็นอย่างนั้นแทนไงนะครับอันนี้คือข้อ8ทุกอย่างจะเป็นดิจิตอล ต่อไปตอนนี้เราเริ่มสแกนจ่ายตังค์แล้วการเงินที่เป็นใบมันจะค่อยๆหมดไปที่จีนมันหมดไปนานแล้วนะครับมันมีการสแกนมาสแกนจ่ายเนี่ยมีมานานแล้วหลายสิบปีแล้วแต่ไทยเราเพิ่งมาเริ่มแล้วก็เราก็ถูกโควิดเนี่ยทำให้เร่ง ในการที่เราไม่อยากจะจับเงินอีกต่อไปนะครับมันทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลหมดเนาะข้อ9นะครับทุกอย่างมันจะเป็นแนวไฟฟ้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารที่กำลังขาดแคลนตอนนี้ มันก็มีแนวโน้มที่จะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการอาหารไปการทำอาหารไปเช่นพวก ฟิวชั่นหรือการใช้เตาแก๊สไฟฟ้า หรือการใช้พลังงานไฟฟ้าเข้ามากำหนดเพราะว่า มันเป็นยุคของไฟฟ้าไงนะครับเราสังเกตว่าในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะ รูปแบบของอาหารเนี่ยที่มันหลากหลายเนี่ยมันเริ่มถูกบีบอัดมาเป็นแบบอาหารสำเร็จรูปมากขึ้นนะครับ มีแนวโน้มว่า เนื้อวัวเนื้ออะไรเงี้ยเนื้อต่างๆอ่ะจะเป็นการสังเคราะห์ขึ้นในอนาคต ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไฮเทคเป็นเทคโนโลยีนะ key ของยุค9 key ของโลกอนาคตคือเทคโนโลยี key ของพลัง key ของ หนุ่มสาว key ของคนออกมาใช้พลังงานเหมือนตอนเนี้ยนะครับใครเห็น ผู้ว่าออกมาใช้พลังงานในการทำนู่นทำนี่ มันจะเป็นแนวโน้มอย่างนั้นไงทุกอย่างจะเป็นไฟฟ้าทุกอย่างจะเป็นความคล่องตัว เทรนสดใสเทรนพลังงานเทรนดิจิตอล 100% นะครับก็เป็นเทรนโลกอย่างนั้นเลยนะครับ ใครที่ไม่ปรับตัวทันโลกนะครับ รีบปรับตัวได้แล้วนะครับเพราะว่า มันกำลังพาเราเข้าไปสู่เทรนยุคนั้นนะครับถ้าเราไม่ปรับตัวตามโลกเนี่ยโลกมันจะปรับเราเองนะครับไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับก็สำหรับ9ข้อที่เล่าให้เพื่อนๆฟังไปนะครับ ก็ หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับการวิเคราะห์ตัวเองเนาะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในอนาคตเนาะต้องบอกอีกครั้งนะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ลองวิเคราะห์ดูลองทำความเข้าใจกับปัจจุบันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ